ลัคนามิถุน การงานตอนนี้ความสำเร็จกำลังก้าวเข้ามานะคะ คืบคลานมาทีละเล็กละน้อย แต่มันอาจจะค่อยๆเดินทางมา อย่าใจร้อนค่ะ อย่าไปคิดว่าอุ๊ยทำไมมันยังไม่มา อย่าเพิ่งคิดอย่างนั้น ความสำเร็จมันค่อยๆก้าวเข้ามา ขอแค่คุณตั้งมั่นทำให้เต็มที่เบียงตาเอาใจช่วยค่ะ การเงินช่วงนี้มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆนะคะ และคุณอาจจะมี plan คิด ว่าจะซื้อของเนี่ยชิ้นโตหรือเป็นอะไรที่คุณวางไว้ก่อนหน้านั้น ช่วงนี้ชะลอไว้ก่อนค่ะ อย่าเพิ่งรีบด่วนซื้อ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องควบคุมระบบการเงิน หรือดูแลระบบหลังบ้านให้แน่นหนามากขึ้น ยังไงก่อนการตัดสินใจเนี่ยพิจารณาให้รอบคอบแค่นั้นเองค่ะ ความรักคนมีคู่ คุณโชคดีนะคะ เพราะว่าคนรักของคุณเนี่ยคอยเป็นกำลังใจให้อยู่เคียงข้างคุณเสมอเลย ก็ขอให้ผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดี ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ หากใครอยากรู้ว่าชีวิตฉันเป็นยังไง ทักเข้ามาหาบีค่ะ ชีวิตดีๆกับ บี ยันตรา ฝากกดติดตาม บี ยันตราด้วยนะคะ